ไม่ได้เก่งอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่พวกคุณเก่ง แต่ทำไมครู ถึงมีเงินสดๆหลักหลายร้อยล้าน เพราะอะไร ทั้งที่ครูไม่มีคุณสมบัติเหมือนที่ครูพูดมาเมื่อกี้นี้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกเรา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราเคารพนับถือบูชาไม่เคยหลอกเรา ไม่เคยให้ครูหลงทางไม่เคยให้ครูผิดทางไม่เคยมาหลอกลวงครูแล้วไม่เคยให้ครูไปหลอกลวงใครนี่แหละค่ะทุกคนที่ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ว่ามูแล้วไม่ทำงาน ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไม่มู ทุกคนคนบนโลกใบนี้ขยันกว่าคุณกี่ล้านคน ที่เขาทำงานนอนวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง ทุกคนคะ มีคนเก่งกว่าคุณที่ทำงานแบบโอ้โหเก่งมาก แต่เขายังได้เงินเดือนไม่ถึง150,000เท่าพวกคุณเลย หรือตอนนี้มีคนจบด็อกเตอร์หรือมีคนที่เก่งมากแบบว่าบรมมาเก่งอ่ะแบบเป็นระดับแบบส่งไปต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นอ่ะณวันนี้เขาก็ยังไม่ได้มีเงินถึง10ล้าน100ล้านเลย เราลองคิดดูในความเป็นจริง ไม่ใช่เขาไม่ทำเห็นไหม เขาทำเยอะมาก เขาทำเยอะเขาทำจริงจังเขาทำแบบว่าเพื่อได้ผลงานเขา บินไปไม่รู้กี่สิบประเทศแล้วไปไม่รู้กี่ประเทศแล้ว แต่เขายังไม่เคยเห็นเงิน10ล้านเลยเขายังไม่เคยเห็นเงิน100ล้านเลย เพราะความสำเร็จของคนเราไม่เท่ากัน วันนี้เป้าหมายของครูครูบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงครูเลย เพราะครูเป็นคนซื่อสัตย์ ในวันที่ครูติดลบ30ล้านครูจำได้จนถึงทุกวันนี้ครูขับรถ4ประตูค่ะไปวัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรี ครูไปทำบุญทุกคนค่ะ100บาท แทบไม่มีค่าน้ำมันกันเลย แต่ครูไปอธิษฐานจิต ว่า ถ้าครูมี100ล้านเมื่อไหร่ ครูจะมาทำกฐิน1ล้านบาท แล้ววันที่ครูมีทุกคนครูมีก่อนหน้านั้นอีกนะแล้วตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เหมือนยังไม่พร้อมเพราะยังไม่กล้าไงโอ้กฐินก้อนแรกมันเหมือนคนไม่เคยทำบุญเยอะไม่เคยทำบุญแบบหลักล้านน่ะเข้าใจใช่ไหมคะไม่เคยทำบุญก้อนเป็นล้านน่ะมันรู้สึกแบบทำใจทำใจเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน คุณต้องมีครั้งแรกก่อนนะ คุณถึงจะรู้ว่าครั้งต่อไปมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด หลังจากที่ครูทำกฐิน1ล้านบาททุกคนครูซื่อสัตย์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองครูซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงเราเลย พอหลังจากที่ครูทำกฐิน1ล้านบาทเป็นไง ยอดขายครูพุ่ง งงมากถามพี่ลุงว่าจริงไม่จริง เพราะครูคุยกับพี่ลุงเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง ที่คนอื่นเขาอะแบรนด์อื่นยอดร่วงระนาวระนาวระนาวตอนนั้นอะแต่ครูกลับทำให้พี่น้องเราอะขายดีกันเป็นแบบ น่าเหลือเชื่อมาก ทุกคนทำให้ครูได้ทำกฐินปีละล้านติดกัน3ปี เราทำบุญนะคะทุกคนคะตั้งแต่ กำเนิดนพเก้ามา5ปี น่าจะทำบุญ เกือบเฉียดจะเป็น10ล้านได้มั้งโอ้ยเกิน10ล้านค่ะนะคะถ้ารวมทำทานด้วย นะคะเกิน10ล้านนะคะ ทุกคน เราไม่หลอก เราก็ไม่โดนหลอก ครูเริ่มมีสติทบทวน ครูเริ่มตั้งสติค่ะในวันที่ครูฟังเรื่องมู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  ครูมาดูชีวิตตัวเองฟังดีๆนะทุกคน วันนี้ถ้าคุณมูเอาแต่มูอ่ะ มูไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะเขามูกูก็มู คุณแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะเพราะมูคือจิต มูคือจิตที่ศรัทธาค่ะ